การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 732 อาวุธสองมือ ในช่วงการต่อสู้นี้ แม้ว่าบอสน่ะจะโจมตีด้วยทุกอย่างที่มันมี แต่มันไม่มีทางหยุดปาร์ตี้นี้ให้โจมตีมันได้ จนกระทั่งมันเหลือเลือด 20% ได้เวลาเข้าโหมดฆ่าแล้ว ก็อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ ฉางเย่และดิสเลอร์ที่มี Killing Cliff คลาสอื่นๆ ก็มี skill ที่เพิ่ม damage เช่นกัน เมื่อเป้าหมายเลือดเหลือน้อยกว่า 20% skill นั้นจะสามารถกดใช้เพื่อเพิ่มพลังโจมตีได้ เพราะแบบนั้นปาร์ตี้จึงสามารถใช้ skill เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่า ดิสเลอร์ได้กินยา Amateur Power Potion Transmute Grade 10 เข้าไป และใช้ Indiscriminate เธอได้วิ่งเข้าหาบอส แล้วก็ใช้ Killing Cliff เข้าใส่ด้วย ลบ 3,226,163 damage ที่เธอทำได้นั้นทรงพลังที่แม้แต่ฉางเย่เองก็ยังต้องชมเลยโอ้ดีมากเยตัวเล็ก <laughs> นี่เนี่ยแหละที่สมเป็นฉัน ฉันไม่รู้สึกแย่แล้วที่เรียกนายว่าแท้งกาก ฉันน่ะเป็นสาวสุดพิเศษที่เรียนรู้ทักษะลับมา ฉันไร้เทียมทาน เรียกฉันว่าสาวน้อยผู้ไร้เทียมทานนะ ดิสเลอร์พูดขึ้นมาอย่างภูมิใจ รอยยิ้มบนหน้าของเธอนั้นกว้างออกมาเรื่อยๆ ในตอนที่เข้าโจมตีบอส โชคดีนะที่เธอยังแปลงร่างอยู่ โดยพื้นฐานแล้ว เธอจะไม่ได้รับ damage ใดๆ แต่การโจมตีนั้นทรงพลังซะจนควันที่อยู่รอบตัวเธอนั้นโดนพัดกระจายไปเลย มันใช้เวลาแค่เพียงเสี้ยวพริบตา หมอกดำนั้นก็กลับมาหาตัวเธอ ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละ ผลของการดูถูกคนอื่น เจ้าอ้วนหันกวางก็พูดขึ้น ไอ้บอสโง่ แกอาจจะแข็งแกร่งแต่ฉันแข็งแกร่งกว่านะ ไปเลย ไปด่าพระเจ้าที่ทำให้แกมาเป็นศัตรูกับฉัน ดิสเลอร์พูดขึ้นมาพร้อมกับร่นระยะเข้าหาบอส เธอคอยโจมตีด้วยการรักษาเวลาให้ดีที่สุด นี่เหรอว่าทำไมถึงไม่มีใครคิดที่จะเรียกดิสเลอร์ว่าเป็นผู้หญิง แม้ว่าเธอจะอายุ 20 แล้วก็ตาม เด็กสาวนี้ก็ยังเป็นเด็กสาวน้อยอยู่ดี เธอจะไปหาแฟนได้จากที่ไหนกัน แต่จริงๆแล้ว มหาลัยเองของเธอก็ดังอยู่พอสมควร ในมหาลัยนะมีผู้ชายหลายคนที่ตกหลุมรักเธอ และไม่สนว่าเธอจะมีพื้นฐานครอบครัวแบบไหน เธอยังถูกเลือกให้เป็นดาวมหาลัยด้วยจากที่ลิตเติ้ลสโนว์พูดมาแล้ว เธอเองก็เคยเป็นไอดอลอยู่เหมือนกัน น่าเสียดายที่ยายตัวเล็กเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง บอกเลยว่าฉางเย่เนี่ยกลัว แต่ก็ยังไม่กังวลที่ยายตัวเล็กไม่เคยหลงผู้ชายที่เข้ามาจีบเธอ ทุกคำพูดที่พวกนั้นเข้ามาจีบก็แค่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ความโรแมนติกและความรักน่ะถือว่าเป็นโชคชะตา ในตอนที่พระเจ้าได้เลือกคู่ให้กับยายตัวเล็ก เธอจะตกหลุมรักคนที่รับในตัวของเธอได้ ตอนนี้เธอเองก็ยังเด็กอยู่ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปกังวลเรื่องในอนาคตตอนนี้ ตายตายตาย บอสได้ร้องออกมาพร้อมกับแผ่รังสีอาฆาตออกมาด้วย และมันก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น ไฟในดวงตาของมันนั้นลุกไหม้ยิ่งกว่าเดิม บอสคลั่ง เพราะกำลังจะโดนฝูงมดที่มันได้ว่าเอาไว้กำลังจะฆ่ามัน นี่มันจะน่าอายแค่ไหนกัน ในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็น skill Tail Whip หรือ Death Blade ต่างก็ถูกใช้ออกมาในอัตราที่เพิ่มขึ้น แต่ damage ส่วนมากที่บอสทำฉางเย่ก็เป็นคนรับไว้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉางเย่ถึงเก็บ skill Tribulation เอาไว้ตอนนี้ มันจะดีที่สุดที่จะใช้มัน โอ้สุดยอด เจ๋ง ดีมากน้องเย่ ทุกคนต่างก็ชมฉางเย่กับ skill นั้น และหัวเราะกับท่าทีของบอสที่มันได้โกรธขึ้นมาเรื่อยๆ แม้ว่าจะดีใจขึ้นมา แต่เลือดของพวกเขานั้นก็ยังมีจำกัดอยู่ดี แม้ว่าทั้งปาร์ตี้จะใช้ skill แปลงร่างออกมาแล้ว แต่พวกเขาคงไม่สามารถ tank skill Tail Whip ที่ใช้ออกมารัวๆได้ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนัก ถ้ามันอันตรายเกินไปลิตเติ้ลสโนว์ก็จะฟื้นฟูเลือดทุกคนด้วย Milkmaid Deity Reaper และปล่อยให้บอสนั้นสู้กับพวกเขาอีกรอบ ในตอนนี้แหละเลือดของบอสนั้นก็อยู่ที่ 15% ลดลงมาอยู่ที่ 10% ในตอนที่เลือดของบอสเหลือน้อยกว่า 10% damage ของมันก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ damage ที่สะท้อนนั้นก็จะแรงด้วย ในตอนนั้นเองฉางเย่ก็ได้ใช้ Glare of the Dead God ออกมา ต้านทาน ฮ่า น่าเสียดาย แต่ก็นั่นแหละมันไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก DPS ของทั้งปาร์ตี้น่ะแรงอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาที่จะฆ่าบอสในเวลาไม่กี่นาทีนี้ เจ้าพวกมด พวกตัวจ้อย ข้าจะฆ่าเจ้าทุกคน ข้าจะฝังกระดูกพวกเจ้าไว้ในทราย และเอามันมาสร้างหอคอยใหม่ เฮ้ย หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว แกไม่เห็นเหรอว่าแกจะตายแล้วเนี่ย ฉันอยากให้แกจำชื่อของคนที่ฆ่าแกไว้นะ นั่นก็คือดิสเลอร์ ในตอนที่แกลงนรกไปและพบกับยมทูต อย่าลืมบอกเรื่องนี้กับเขาด้วยล่ะ ดิสเลอร์พูดขึ้นพร้อมกับปัดฝุ่นที่ไหล่ มันเป็นท่าที่เธอเคยเห็นมาจากหนังแน่ เมื่อเห็นแบบนั้น ดัฟฟดิลถึงกับหัวเราะคิกคักออกมาและพูดขึ้น ดิสเลอร์ที่รัก บอสน่ะเป็นตัวละครฝั่งตะวันตกนะ ในตอนที่มันตาย มันจะไปเจอกับลูซิเฟอร์ ไม่ใช่ยมทูต <laughs> อะไรนะ เฮ้ไม่รู้ ข้าขอสาปแช่งพวกเจ้า บอสนั้นได้ร้องออกมาพร้อมกับใช้หมัดต่อยเข้าใส่ยายตัวเล็ก แม้ว่าหมัดนั้นจะน่ารำคาญ แต่มันก็พอเข้าใจได้ว่ามันทำขึ้นมาทำไม ตอนนี้มันโคตรจะง่ายเลยที่ปาร์ตี้นั้นจะจบชีวิตของบอสลง ร่างกายกระดูกขนาดใหญ่ได้เริ่มแตกออก และหล่นลงไปที่พื้น พร้อมกับเสียงของบอสที่ดังก้องไปทั่วดินแดนในตอนที่มันตาย <laughs> เทพแห่งความตายจะชุบชีวิตข้า เจ้าจะได้เจอข้าอีกครั้ง ในตอนนั้นเอง แสงสีขาวก็โผล่ขึ้นรอบตัวของมัน และไอเทมก็ drop ออกมา โธ่ไอ้บอสโง่ ถ้าแกกลับมา ฉันจะเตะกระดูกของแกด้วยขวานระดับ Celestial ของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าดิสเลอร์เตะกระโหลกที่ไร้ชีวิตของบอส เฮ้ย พอแล้วน่า เลิกเสียเวลายายตัวเล็กไปทำสิ่งที่เธอชอบที่สุดซะสิ <laughs> ก็สมกับเป็นยายตัวเล็ก ในตอนที่บอกให้เธอไปทำ เธอก็เข้าไปทำมันทันที คาดไม่ถึงเลย บอสนั้นได้ drop อุปกรณ์ระดับ Holy 2 ชิ้น Ethereal 4 ชิ้น SP 1 อัน มี Aura Stone อีก 3 อัน และหนังสือ skill อีกเล่ม Aura Stone ไม่มีใครคิดเลยว่าบอสนั้นจะ drop มันลงมา ในส่วนของ SP ก็แบ่งตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ และหลังจากที่ตกลงกันเสร็จแล้วมันก็ตัดสินได้ว่า Aura Stone ทั้งหมดนั้นจะเอาให้ฉางเย่เพื่อเพิ่มระดับ skill ออร่าของเขา เพราะแบบนั้นปาร์ตี้จะได้ค่า Vitality เพิ่มขึ้นมาอีก 40%มันมีประโยชน์อย่างมากทั้งกับการสู้กับบอสและ PVP แม้ว่า Strength Aura และ Life Aura จะสำคัญเท่าๆกัน แต่พวกนั้นคงต้องมาทีหลัง อุปกรณ์ระดับ Holy 2 อันก็คืออาวุธ หนึ่งในนั้นคือดาบสีดำยาว ซึ่งเป็นแบบเดียวกับของบอส อีกอันเป็นดาบมือเดียว ดิสเนอร์โพสต์ดาบยาวอันแรกให้กับปาร์ตี้ได้ดูก่อน มันมีชื่อว่า Delia Dead Sky Holy Two-Handed Axe Weapon Attack 23,810 ถึง 33,810 Attack Interval 3.8 วินาที DPS 7,582 Level 6 Socket 1 Level 6 Socket 2 เมื่อสวมใส่เพิ่ม damage 40%เพิ่มอัตรา critical 10%เมื่อโจมตีสำเร็จมีโอกาสที่จะทำการสูบวิญญาณเป้าหมายทำ damage โดยตรง 30,000 เลเวลที่ต้องการ 180 ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง 20 เลเวล ดิสเนอร์นั้นได้ร้องออกมาในตอนที่มองอาวุธในมือของเธอ และขวานที่อยู่บนพื้น ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องให้ฉันเลือกด้วยนะ ฉันน่ะอยากได้ทั้งคู่เลย ไม่นะแค่อันเดียว ได้ งั้นแทงกาก นายเอาอาวุธใหม่ไป ฉันน่ะเป็นคนใจดี อีกอย่างฉันเองก็ชอบอันที่ฉันมีอยู่ด้วย ทุกคนต่างก็หัวเราะกันออกมาในตอนที่เธอบอกว่าเป็นคนใจดี ทุกคนน่ะรู้ว่าเธอน่ะตรงกันข้ามนี่แหละ ถ้าอยู่กับเธอนานพอ แม้แต่ลิงก็ยังรู้ว่าเธอจะทำอะไร เหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่ต้องการอาวุธใหม่ เพราะเธอไม่อยากเสียเงินไปใส่ gem เพิ่มนะสิ เอ้ยสมกับเป็นคนขี้เหนียวจริงๆ เนื่องจากมีแค่ฉางเย่และดิสเลอร์สองคนในปาร์ตี้ที่ใช้อาวุธสองมือได้ ฉางเย่เลยเอามันไป น่าเสียดายที่ Sword of Purging Devourer ไม่สามารถยกระดับได้อีกแล้ว ฉางเย่เลยต้องเปลี่ยนอาวุธแทน มันยากที่จะเชื่อว่าอาวุธนี้อยู่กับเขามานานกว่า 2 ปี ในเกมทั่วไป ผู้เล่นน่ะต้องเปลี่ยนอาวุธตลอดเวลา เอาจริงๆแล้วใน 2 ปีน่ะฉางเย่ต้องใช้อาวุธมากกว่า 1 อันแน่ๆ แต่ก็นั่นแหละ 2 ปีเนี่ยก็เกินขีดจำกัดของมันแล้ว ถ้าเกมไม่ทำให้เกิดช่องว่างและเลเวลของอาวุธแล้วก็อาวุธนี้คงอยู่ได้ยันจบเกม ยกตัวอย่างเช่น คลาสใหม่ที่ถูกลืมไปอย่างชามันก็ตามธรรมดาที่ดาบนี้จะปลดผนึกยาก เพราะจะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น ไม่งั้นแล้วมันคงจะถูกทิ้งไปนาน บ้าเอ้ย อาวุธใหม่เหรอเนี่ย บอสเนี่ยโกงเกินไปแล้วนะ สตาร์ไลท์พูดขึ้นมาด้วยท่าทีชื่นชม เนื่องจากเขาไม่สามารถใช้อาวุธสองมือได้ เขาจึงทำได้แค่ภาวนาให้มีอาวุธสำหรับคลาสของเขาโผล่มาบ้าง แต่ยังไงซะ อุปกรณ์ของเขาตอนนี้ก็ถือว่าดี แต่ DPS ของเขาน่ะ เมื่อคิดรวมกับปาร์ตี้แล้วก็ถือว่ายังต่ำอยู่เอามากๆ จินตนาการถึงเลือดที่โคตรโกงและ DPS ที่โคตรสูงที่หัวหน้ากิลด์ทำได้สิ นี่บอสเป็นตัวอะไรเนี่ย เทพเหรอ <laughs> ฮือหมั่นไส้บอสว่ะ บอสที่สตาร์ไลท์ใช้พูดถึงนั่นก็คือบอสฉางเย่ของเขานั่นเอง เฮ้ยหยุดเพ้อก่อนเลย ยังมีดาบอีกเล่มนะ ดิสเลอร์พูดขึ้นมา มันมีชื่อว่า Frostbane Holy One Handed Sword Weapon Attack 12,330 ถึง 23,330 Attack Interval 2.8 วินาที DPS 5,832 Level 6 Socket 1 Level 6 Socket 2 เมื่อสวมใส่เพิ่ม damage 40%เพิ่มโอกาส Critical 10%มีโอกาสที่จะแช่แข็งเป้าหมายไว้ 3 วินาทีในทุกการโจมตี เลเวลที่ต้องการ 180 ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง 20 เลเวล โอ้ ดาบเนี่ยแข็งแกร่งและทรงพลัง ถ้าถูกใช้โดยคนที่โจมตีเร็วอย่างโจร แม้ว่าพลังโจมตีของอาวุธมือเดียวและสองมือจะต่างกันมาก แต่เอฟเฟกต์ของอาวุธนี้ไม่ได้อ่อนเลย ยกตัวอย่างที่เอฟเฟกต์ของมันนั้นทำให้แช่แข็งได้ โจรมีช่วงการโจมตีที่เร็ว ดังนั้นพวกเขาจึงมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ได้สูงกว่าคลาสอื่น ทั้ง Starlight และ Frost Knight สามารถใช้ดาบมือเดียวได้ แต่ด้วยที่ Frost Knight มีมรดกคลาส S ซึ่งทำให้ได้โบนัส Critical และ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 5% ทำให้เธอได้ดาบนั้นไปครอง คลาสของ Starlight น่ะดูเหมือนว่าจะออกแบบมาให้เหมาะกับค้อนเท่านั้น เพราะแบบนั้นเขาจึงเจ็บปวดอย่างมาก เขายอมตัดใจยกดาบนี้ให้กับ Frost Knight ดิสเตอร์เองก็เดินเข้าไปหา Starlight และตบหลังเพื่อให้กำลังใจ อย่าเสียใจไปเลย ครั้งหน้าฉันจะหาค้อนมือเดียวให้กับนายนะ ในตอนนั้นเอง ไอเทมชิ้นสุดท้ายก็คือหนังสือ skill ซึ่งเอาให้กับดาฟโฟดิล มันคือ Superior Inferno ซึ่งเป็น skill ที่เธอมีอยู่ Superior Inferno เพิ่ม damage ของ Inferno 30% และมีโอกาสที่จะ stun เป้าหมายไว้ 3 วินาที Inferno นั้นเป็น skill ที่มีแค่ใน Pyromancer ด้วยการที่ผู้ใช้เป็นจุดศูนย์กลางแล้ว ยิงคลื่นออกไปรอบตัว 15 เมตร ทำ damage เวทไฟ 100%ตอนนี้เธอได้เพิ่มระดับ skill ขึ้นมาแล้ว เธอสามารถทำ damage ได้เพิ่มอีก 30%และยัง stun ได้ 3 วินาทีอีก หลังจากที่แบ่งของกันเสร็จแล้ว ศพของบอสเองก็ได้หายไปด้วย ก็เหมือนกับบอสตัวอื่นๆถ้าผู้เล่นไม่เก็บไอเทมทั้งหมด ศพมันก็จะไม่หายไป พวกเขาจะไม่สามารถเดินหน้าทำ quest ต่อไปได้ถ้าเป็นแบบนั้น หลังจากนั้นฉางเย่ก็หยิบไอเทม quest ขึ้นมา Goblin's High Explosive Bomb Gen 3 Prototype Quest Item Usable ใช้วางระเบิดและหนีไป โดยเทคนิคแล้วระเบิดจะระเบิดหลังจากที่วางแล้ว 10 วินาที แต่ระเบิดนะสร้างโดยกอบบินผู้โด่งดัง ผลผลิตของเขานะถือว่าทรงพลังเกินไปกว่าปกติ บางทีคุณน่าจะระวังมากขึ้นหน่อยนะ บันทึก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตูม ระเบิดนี้จะเชื่อใจได้เลย เทคโนโลยีของกอบบินน่ะเชื่อใจได้